แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot โชคชะตาหลังจากนี้ หลังจากนี้มีการเยียวยารักษาบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องแก้ไขและชัดเจนในความเป็นคุณมากยิ่งขึ้น อะไรที่ใช่จะยังคงอยู่ อะไรที่ไม่ใช่คุณจะปฏิเสธ หรือเฟดตัวเองออกมาโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะงั้นขอให้ไว้วางใจในการเลือกของตัวคุณเอง ช่วงเวลานี้พักบ้างก็ได้นะคะ ไม่ต้อง action มากจนเกินไป อะไรก็ตามอะค่ะ ขอให้คุณศรัทธาและมั่นใจในความเป็นตัวของคุณเอง เพราะหลังจากนี้มันจะไปในเส้นทางที่ใช่ คุณฟังเสียงหัวใจและรักษาสมดุลที่อยู่ในใจของคุณเอง ถ้าหากคุณรู้สึกสบายใจให้เลือกเส้นทางนั้นค่ะ ยิ่งจิตใจคุณสมดุลเท่าไหร่ balance ได้มากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งมีความคมชัดในการตัดสินใจและในการเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับตัวคุณเองมากยิ่งขึ้น โชคชะตาหลังจากนี้เมื่อผ่านการเปลี่ยนแปลงแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นและเป็นตัวคุณเองอย่างแท้จริง ทักทายดูดวงส่วนตัวได้แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ